มือใหญ่ข้อมือหลวม เปลี่ยนทรงให้สวยแบบกลีบดอกไม้ไม่ต้องตัดผ้า เปลี่ยนข้อมือเสื้อที่หลวมและดูอ้วนให้สวยกระชับด้วยเทคนิคเย็บมือแบบง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งจักรหรือช่างตัดเย็บมืออาชีพก็ทำได้ ลองทำตามขั้นตอนนี้ ขั้นตอนการแปลงข้อมือเสื้อให้สวยแบบกลีบดอก หาตำแหน่งกึ่งกลางก่อน ใช้เส้นกึ่งกลางของตะเข็บไหล่กับขอบรักแร้ล่างเพื่อกำหนดจุดเริ่มเย็บมือแบบกลีบสามเหลี่ยม ร้อยเข็มให้ได้ยาวพอเริ่มจากด้านในเสื้อแทงเข็มเฉียงขึ้นแบบสามเหลี่ยมเล็กๆ เดินเข็มซ้ำไปมาด้วยฝีเข็มเล็กและแน่น สร้างลายสามเหลี่ยมต่อเนื่องคล้ายกลับกลีบดอกจัดทรงให้พองสวยดึงได้ให้จับจีบพองพอดีแล้วผูกปมปิดปลายได้ ตรวจสอบความแน่นและสมดุลของจีบข้อมือ ตัดได้ส่วนเกินและเก็บให้เรียบร้อย เคล็ดลับจากช่างเย็บบ้านมือโปร ใช้เข็มเหล็กคุณภาพช่วยให้แทงผ้าง่ายไม่หัก เข็มมีหลายขนาดเลือกให้เหมาะกับงาน ได้ยืนแข็งแรงเหมาะกับผ้าหนาใช้ปลอกนิ้วช่วยดันเข็มถ้าผ้าหนา มีดเย็บผ้าดีกว่ากรรไกรในการแกะรอยเย็บ เทคนิคนี้ไม่เพียงเปลี่ยนข้อมือเสื้อให้ดูเล็กลงและสวยขึ้น แต่ยังใช้ได้กับการปรับขนาดเอว กางเกงปรับความยาวชายเสื้อหรือแปลงเสื้อผ้าธรรมดาให้มีลูกเล่นสวยๆได้ด้วยนะคะ แชร์เก็บไว้เลย ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่ต้องพึ่งช่าง